คอลัมน์กาแฟดำ นโยบายพายุหมุนที่รัฐบาลเศรษฐาจะเริ่มตั้งแต่วันแรก รัฐบาล เศรษฐา หนึ่ง บอกว่าประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งแรกวันไหนก็จะประกาศมาตรการเร่งด่วนเกี่ยวกับการลดค่าใช้จ่ายของประชาชนเรื่องพลังงาน และเดินหน้าเรื่องแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่าน Digital Wallet ให้ทุกคนที่มีอายุเกิน สิบหก ปีทันที คุณจุลพันธ์ อมรวิรัตน์ รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังคนใหม่ ออกป้ายประกาศนี้ให้ได้รับรู้กันตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้ว มีรายละเอียดอย่างนี้ เตรียมเดินหน้าลดราคาพลังงาน พรรคเพื่อไทยให้คำมั่นไว้จะดำเนินการทันทีในการประชุมครม.ครั้งแรก หลังการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา เพื่อลดภาระประชาชน และส่งเสริมการดำเนินการทางเศรษฐกิจ การผลิตและการขนส่ง ลดราคาน้ำมันทันที ลดราคาน้ำมันดีเซลทันที โดยใช้กลไกการปรับลดภาษีสรรพสามิต ระยะต่อไปจะเร่งหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เพื่อปรับโครงสร้างราคาและภาษีให้ราคาปรับลดลงอย่างยั่งยืน ราคาน้ำมันเบนซินจะมีการพิจารณาช่วยเหลือชดเชยแบบเฉพาะกลุ่ม ลดค่าไฟทันที ใช้กลไกการยืดการชำระหนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยไปก่อน ในช่วงที่ต้นทุนไฟฟ้ายังสูงอยู่ เพื่อลดภาระที่ซ้ำเติมต้นทุนไฟฟ้า โครงการเรือธงของรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยจริงๆ คือการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท ให้ทุกคนที่มีอายุ สิบหก ปี ผ่าน Digital Wallet เรียกมันว่าเป็นเหมือนพายุหมุน ที่จะสามารถเพิ่มขนาดเค้กทางเศรษฐกิจอย่างเป็นเรื่องเป็นราวกันเลยทีเดียว นายเผ่าภูมิโรจนสกุล รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยบอกเมื่อสัปดาห์ก่อนว่า แอปพลิเคชันสำหรับโครงการนี้ยังไม่ได้ถูกสร้างขึ้นอย่างเป็นทางการ จึงขอเตือนว่าแอปพลิเคชันที่อยู่ในปัจจุบันเป็นมิจฉาชีพทั้งสิ้น ดังนั้นประชาชนยังไม่ต้องทำอะไร เงิน หนึ่งหมื่น บาทยังไม่ได้เริ่ม จะเริ่มก็คงจะเป็นไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยตั้งเป้าไว้ว่าทำไมจึงไปเป็นสงกรานต์ปีหน้า คุณเผ่าภูมิบอกว่ามีอยู่สองปัจจัย ปัจจัยแรกคือเรื่องของระบบ เป็นระบบการชำระเงินรูปแบบใหม่ที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยพัฒนาขึ้นมา จึงต้องใช้เวลาเซตระบบ การเทสระบบ ความปลอดภัย ความมั่นคง และต้องมีเสถียรภาพของระบบ และปัจจัยที่สอง ซึ่งสำคัญที่สุด ก็คือเรื่องของงบประมาณที่ต้องจัดสรรสำหรับปีงบประมาณใหม่ คุณเผ่าภูมิให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า เรากล้าสัญญากับประชาชนว่า ภายในครึ่งปีแรกของปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ประชาชนจะได้รับเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาท รัฐบาลจะพยายามทำให้เกิดขึ้นก่อนสงกรานต์ เพื่อที่ให้ประชาชนสามารถนำเงินไปใช้ในพื้นที่ได้ คุณเผ่าภูมิบอกว่า พรรคเพื่อไทยได้เตรียมตัวมานานตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งว่า ประสิทธิภาพของระบบมีประสิทธิภาพและความเป็นไปได้ที่ประเด็นเงินจะมาจากไหนนั้น มาจากการจัดสรรสามก้อนหลักๆ นั่นคือก้อนแรกมาจากภาษีที่คาดว่าจะเก็บได้เพิ่มขึ้นจากขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ขึ้น ก้อนที่สองก็มาจากภาษีที่เกิดขึ้นจากการหมุนเวียนระบบเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากโครงการนี้ทั้งภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีนิติบุคคล และก้อนที่สามเกิดจากการจัดสรรงบประมาณ คุณเผ่าภูมิยืนยันว่าได้เข้าไปดูเรื่องระบบงบประมาณและได้ศึกษากับหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องแล้ว มีคำถามว่าจะต้องกู้เงินไหม คุณเผ่าภูมิยืนกรานว่าไม่ต้องกู้ และได้ประกาศชัดว่าไม่มีการกู้เงินสำหรับโครงการนี้ที่จะใช้เงิน ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทโดยประมาณ ส่วนตัวระบบนั้นมีรูปร่างหน้าตาอย่างไร ได้รับคำอธิบายว่าไม่เกี่ยวข้องกับภาคเอกชน เป็นระบบที่สร้างโดยรัฐบาล คุณเผ่าภูมิบอกว่าหากมีการจัดซื้อจัดจ้าง หรือให้มีหน่วยงานภาครัฐเป็นตัวทำ ก็จะดูความเหมาะสมถึงความเป็นไปได้ มีทีมเทคนิคของเราเข้าไปคุยกับหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งจริงๆเราก็มีการประสานกันพอสมควรแล้วว่าจะใช้ในวิธีไหน เป้าหมายคือเมื่อระบบที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยรัฐบาลไทยไม่เกี่ยวข้องกับภาคเอกชน ก็จะเป็นระบบที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่ทิ้งไว้ให้กับประเทศในการใช้ต่อ แล้วเงินที่จะแจกมันจะเป็นเงินแบบไหน Digital Wallet เป็นสิทธิการใช้เงินที่มองข้างหน้าเหมือนเป๋าตังไม่แตกต่างกัน ที่แตกต่างกันคือสำหรับระบบใหม่นี้หลังบ้านคือเทคโนโลยีที่ใช้ระบบบล็อกเชน ดังนั้นเงินที่เรียกว่า Utility Token ที่ไม่ใช่คริปโต ไม่ใช่บิตคอยน์ มันคือสิทธิการใช้เงิน หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าคูปอง ที่มีบล็อกเชนอยู่ข้างหลัง เป็นระบบของสิทธิการใช้เงินที่มูลค่าของมันไม่ขึ้นไม่ลง ไม่มีการทุบ ไม่มีการเทรด ไม่มีการเก็งกำไรใดๆทั้งสิ้น ในระบบนี้มูลค่าหนึ่งต่อหนึ่งเท่ากับบาทเสมอ คือเงินบาท ไม่ใช่คริปโต เป็นเงินบาทในรูปแบบดิจิทัล และรันโดยระบบบล็อกเชน แล้วต้องดาวน์โหลดแอปไหม คำตอบคือประชาชนจะต้องโหลดแอป ซึ่งมีสองแบบ ใครที่มีมือถือจะต้องโหลดแอปพลิเคชัน พอโหลดแอปพลิเคชันเสร็จ จะต้องมีการใส่บัตรประชาชนเข้าไป แล้วก็ต้องลิงก์กับบัตรประชาชน ตัวของจำนวนเงินก็จะขึ้นมาแบบอัตโนมัติ ก็สามารถนำเอาไปใช้จ่ายได้ วิธีที่สอง ใครไม่มีมือถือก็เข้าถึงระบบนี้ได้ด้วยการใช้บัตรประชาชน ควบคู่กับ คิว อาร์ Code สามารถนำไปใช้จ่ายได้ โดยในระบบก็จะมีการผูกกับบัตรประชาชนเช่นกัน คำถามต่อมาก็คือ เงินเข้ามาอย่างไร คุณเผ่าภูมิบอกว่า หลังจากโครงการนี้เสร็จ คนไทยจะมีสองบัญชี คือ หนึ่ง บัญชีออมทรัพย์ ซึ่งเป็นระบบธนาคารปกติ และ สอง คือบัญชี Digital Wallet ซึ่งเป็นเงินดิจิทัล ดังนั้นพอจะมองเห็นว่าโครงการนี้มีเป้าหมายสองอย่าง นั่นคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ แรงจูงใจให้คนกว่า ห้าสิบ ล้านคน ใช้ระบบนี้พร้อมๆกัน และเป้าหมายที่สองคือ เพื่อให้มีระบบที่จะเป็นโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อให้รัฐบาลสามารถนำไปใช้ในการดำเนินนโยบายอื่นๆ ด้วยระบบบล็อกเชน มีคำถามเพิ่มว่าในระบบนี้สามารถเติมเงินเข้าแอปพลิเคชันได้หรือไม่ คุณเผ่าภูมิบอกว่าเจตนารมณ์แรกในการทำโครงการนี้ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ใช้เงินให้หมดภายใน หก เดือน เพื่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจที่รวดเร็วและรุนแรง แต่ต่อมาก็มีความคิดต่อเนื่อง นั่นคือการสร้างระบบชำระเงินที่ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ซึ่งก็คงจะเป็นการดำเนินต่อเนื่องไป ด้วยการสร้างแรงจูงใจให้คนนำมาใช้ ก็อาจจะเป็นช่องทางที่เรากระจายเม็ดเงินทางการคลังลงไปให้ประชาชนต่อไป นั่นแปลว่าต่อไปข้างหน้า ถ้ามีนโยบายเกี่ยวกับภาครัฐ ก็จะสามารถใช้ระบบนี้ เพราะเมื่อเป็นบล็อกเชน ก็สามารถกำหนดเงื่อนไขลงบนเงินได้ เราสามารถทำการคลังที่เฉพาะเจาะจง มีประสิทธิภาพสูงกว่าที่เคยเป็นได้ ไม่ใช่การคลังแบบหว่านไปทั่ว เป็นการคลังแบบพุ่งเป้า เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดต่อระบบเศรษฐกิจ นั่นคือแนวทางและเป้าหมายของรัฐบาลชุดใหม่นี้ แต่ในทางปฏิบัติ ประชาชนทั้งชาวบ้าน และผู้รู้ในแวดวงเอกชน และเทคโนโลยีเขาคิดอย่างไร และมีข้อเสนออย่างไร อ่านต่อพรุ่งนี้ครับ เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น เงินภาษีของเราท่านทั้งนั้น คอลัมน์กาแฟดำ